เวลาตัดเครือแล้วนะครับ จำเป็นต้องตัดต้นออกบอนะ อันนี้คือกล้วยหอมทองนะครับ นี่ เดี๋ยวผมวางก่อนแป๊บหนึ่ง หลังจากตัดเครือแล้วจำเป็นต้องตัดต้นออกบอตอบเลยครับว่าจำเป็นนะครับ เพราะว่าต้นแม่ของเขาเนี่ย ที่มันมีใบอยู่เนี่ย มันยังสังเคราะห์แสงได้นะครับ แล้วมันก็ ต้นที่มันบ่ได้ใช้งานแล้วนะครับ มันสิบ่สามารถออกเครือได้อีกนะครับ หลังจากที่เราตัดเครือแล้ว ต้นที่บ่ได้ใช้งานแล้วนะครับ มันก็สิดึงสารอาหารแย่งต้นต้นลูกมันนะครับ มามาเลี้ยงใบหรือว่าลำต้นเทียมนะครับ ที่มันยังยังเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องตัดออกนะครับสิ ลักษณะการตัดก็สิมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือตัดใบออกเลยนะครับ นี่ เอาแบบแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลำต้นเทียมเขาสิไปเลี้ยงลูกนะครับ หรือว่าสิตัดออกทั้งต้นเลยก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัดออกจำเงาเลยนะครับ นี่ ไปเฮียบอก นี่นะครับ ตัวนี้นะครับคันผู้ใดเลี้ยงหมูก็สามารถเอาไปปั้นผสมกับเอ่อห้ำได้นะครับ ก็สามารถเลี้ยงหมูต่อยอดไปได้อีกนะครับ ส่วนของผมกับกสิตัดจำแบบนี้นะครับ เอาไป เลี้ยงหมูต่อนะครับ ผม สรุปแล้วนะครับ จำเป็นต้องตัดออกนะครับ เพื่อให้ต้นลูกเขาได้สารอาหารต่อไปนะครับผม